สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ มากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพลค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่แหลม
ครับขอบคุณครับผมธนาดีการหรือวงเล็บป๋าแหลมครับ
ตอนนี้เรามาเที่ยวชมสวนกันเนาะ
ครับ
ที่ที่นี่เป็นสวนทุเรียนพันธุ์อะไร แล้วก็อายุกี่ปีให้ผลผลิตยังไง มีความประทับใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ ผมชลิตคำสิริครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะพี่
บ้านหนองโพรงครับ
บ้านหนองโพรง
ครับ
ตำบล
ตำบลทางเฟียนอำเภอแกลง
ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลง
จังหวัดระยองครับ
จังหวัดระยองค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่นี่เป็นเอ่อเป็นหมอน เป็นอะไรบ้างคะ มีทุเรียนอะไรบ้าง
มีหมอนทองครับส่วนมากจะเป็นหมอนทอง
เป็นหมอนทอง
ครับ
อายุแล้วคะพี่
อายุก็เดือนแปดนี่ก็ได้หกปี
เดือนแปดนี่ได้หกปี แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีต้นใหญ่ ๆ ด้วย
ก็มีอายุสามสิบปีอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต้น
ค่ะ รวมทั้งหมดมันกี่ต้นคะในพื้นที่นี้
ร้อยสามต้นครับ
ร้อยสามต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้จักพี่รู้จักกับผลิตภัณฑ์คู่หูได้ยังไงคะเนี่ย
ก็รู้จักกับพี่แหลมครับ จริงๆรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
ครับ แล้วพี่แหลมเข้ามาแนะนำไปเจอกันบ้านน้องสาว
อ่า
เรียกว่ามาทำอะไร
<laughs>
ครับผม
ครับ
ค่ะอ่าแล้วพี่แหลมยังไงอะทำไมแบบอยู่ๆแบบ
อืม
ก็
แนะนำเห็นทุเรียนว่า คือมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเออทุเรียน
ไม่เห็นละด้วยความที่คุ้นเคยรู้จักกันมานานมากตั้งตอนที่เป็นวัยรุ่น
อ่า ค่ะ อ่า
ทีนี้ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เจอกันนานๆพอเจอก็ต้องเล่าเรื่องเก่านิดนึงก็เลย
อ่า
บอกอ่ะตัวเนี้ยดีเขาว่าอ่ะงั้นผมลองเขาว่าทำไม่ดีไม่ใช่พี่แหลมเขาไม่ใช้เพราะเขาก็เป็นชาวสวนที่ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
คือใช้ด้วยความเชื่อถือเชื่อใจกันว่ารู้จักกันมานานคงไม่โกหกแน่นอน
อ่า อืม
ครับผม
ค่ะพี่ชลิตทำสวนมานานกี่ปีแล้วคะจริงๆแล้วอาชีพทำสวนของพี่กี่ปีแล้วคะ
ครับ ทำสวนมาผมทำมานานแล้วแต่ก็หยุดพักไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วงช่วงราคาทุเรียนที่ตกต่ำช่วงนั้นนะ
อ่าค่ะ
พักไปนานแล้วไปไปเล่นรถติดล้อรถเทรลเลอร์ไปอยู่มาบตาพุดอยู่นานแล้วก็เพิ่งกลับมาทำได้ ได้เนี่ยหกปี
ก็คือมาปลูกใหม่เลยใช่ไหมคะที่นี่อ่า
ครับปลูกใหม่อีก หกปี
แล้วตอนนี้พี่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมานานแค่ไหนแล้วคะ
เข้าปีสองครับ
เข้าปีที่สองหมายถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยใช้แล้ว
ครับ ใช้แล้วแต่ยังไม่เต็มที่แต่ปีนี้เต็มที่ครับ
ค่ะแล้ว ยังไม่เต็มที่ ปีที่แล้วหมายถึงว่าพี่ใช้ตอนที่เก็บผลผลิตไปแล้วหรือเปล่าคะแล้วก็เอามาใช้อย่างนั้นปะ
ก่อนใช้ก่อนใช้เลย
อ๋อ
แต่ใช้ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
<laughs> เออปกติเลยก่อนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูอะค่ะพี่ใช้อะไรบ้างคะ
ก็ใช้ของอินทรีย์พันธุ์อยู่แล้วก็ปุ๋ยทั่วไปฮอร์โมนทั่วไปที่ใช้อยู่เนาะ
ค่ะ ก็คือเขาให้ใช้อะไรก็คือใช้หมดทุกอย่างเลย
อ่า ใครว่าดีก็เอาลองดู
อ่าแล้วตอนนี้มันเอ่อ เริ่มปีแรกเลยที่ให้ผลผลิตตอนนั้นทุเรียนอายุเท่าไหร่คะ
ก็ยังไม่ได้ห้าปีสี่ปีกว่า
สี่ปีกว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่หมายถึงว่าผลผลิตที่ได้
ครับ ก็ มันมันมันได้น้อยอ่ะมันเพราะเรายังไม่ได้ใช้เต็มที่เหมือนปีนี้เพราะปีนี้เรามาลุยเต็มที่มาลงแบบใช้เต็มที่เลย
ค่ะ
ใบดีแล้วก็ออกดอกดีติดลูกดี
แสดงว่าเดิมเดิมก่อนหน้านี้พี่มีปัญหาเรื่องใบหรือเปล่าคะ
ครับมีเรื่องใบ
มันเป็นยังไงบ้างคะอาการของมัน
ปีแล้วใบร่วงหมด <laughs> เออโดนว่าอากาศร้อนเนี่ยใบร่วงหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ใบไหม้ใบร่วง
หมายถึงว่าทั้งอายุน้อยด้วยอายุมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่นี้ที่เราเห็นเมื่อกี้มันจะมีทุเรียนที่ว่ายี่สิบปีขึ้นเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ค่ะมันหมายถึงว่าที่พี่บอกว่ามันฟื้นขึ้นเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ปีแล้วนี่ต้นนี้ก็ใบหมดเลยนี่ต้นนี้ก็ใบหมดต้นแถวนี้ก็ใบหมดนั้นไอ้สองต้นก็หมด
อ่า อ๋อ ค่ะ
เต็มเต็มเนี่ยหมดแต่มันร่วงหมดเพราะช่วงร้อน
ก็คือ พอมาใช้คู่หูปั๊บได้จริงๆจังๆเลยปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เอ่อเพื่อที่จะได้ผลผลิตปีนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้นที่ที่บอกว่าไม่มีใบเลยอะที่ต้นมันเหมือนจะตายแล้วอะ
ครับ ครับ
อันนั้นก็คือมันฟื้นหมดเลยใช่ไหมคะ
ฟื้นหมดใบดกดำเลยครับใบหนาเลยปีนี้ใบหนาใบหนามากใบดกมากครับ
อ๋อ อ่า แล้วก็ลูกมันด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับลูกดกด้วย
อ๋อก็คือแสดงว่าเมื่อก่อนนี่มีปัญหาเรื่องใบแต่นี้เรื่องของรัดอ่อนแล้วค่ะพี่เป็นยังไงบ้างของการรัดอ่อนเพราะว่าทุกสวนบอกว่าอุ้ยมันเจอทุกปีเลยอะเรื่องรัดอ่อนนี่มันเป็นธรรมชาติเป็นปกติของทุเรียนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วคู่หูมันช่วยพี่ได้ยังไงบ้างคะ